ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนการ die cut แล้วก็เอาไปแปะลง background แบบง่ายๆบนมือถือ iPhone เลยนะครับ อันนี้มี request ด่วนมาให้ทำคลิปนะฮะ กดเข้าไปที่ photo นะฮะ แล้วก็สมมุติว่าเราจะเอารูปนี้นะฮะ เรากดคลิก ค้างที่รูปนะฮะ เห็นไหมรูปมันจะขยับได้ก็คือเราจะ die cut รูปนี้แล้วนั่นเองนะฮะ วิธีก็คือ กดเอาใหม่นะ กดคลิกค้างที่รูปนะครับ แล้วมันจะมีคำว่า add sticker เห็นปะกด add sticker เห็นไหมสติกเกอร์มันจะโผล่ขึ้นมาแล้วนะฮะ สมมุติว่าถ้าเราจะเอาจะใช้ก็ใช้ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่เอาเราไปกดที่ตัวสติกเกอร์ที่เรา add ไว้ก่อนหน้าเนี่ย แล้วกด delete ก็ได้นะครับ มันก็จะหายไปนั่นเองนะครับ เราสามารถทำเก็บไว้ได้ สมมุติผมจะทำอีกรูปหนึ่งกดคลิกไว้นะฮะ เนี่ยมันจะมีคำว่า add sticker โผล่ขึ้นมาใช่ไหมครับ เราก็กด add sticker มันก็จะมีสติกเกอร์รูปต่อไปโผล่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้เราเลือก background ที่เราจะลองเอาไปแปะดูนะฮะ สมมติมีรูปนี้อยู่ อยากจะไปแปะกด edit ครับ หลังจากนั้นจะมีรูปดินสออยู่ข้างบนตรงนี้เห็นปะ กด ดินสอ กดเครื่องหมายบวกครับ มีคำว่า add sticker เห็นยัง นี่สมมุติจะเอารูปนี้ลงไป นี่ ขยายได้ นี่เห็นปะ เราก็ขยายย่อได้ แล้วก็แปะวาง ปุ๊บ นี่สมมติจะเอาเรียบร้อยแล้วก็กด done จบเรียบร้อย รูปมาแล้วนะครับ นี่ done อีกทีหนึ่งนี่ เห็นไหมรูปนี้ก็จะมาแล้วก็คือจะตัดแปะแล้ว สมมุติจะแปะเพิ่มกด edit ครับ กดรูปปากกาเห็นปะอันกลางนี่เห็นนะอันข้างบนเนี่ย นี่แล้วก็กดเครื่องหมายบวก add sticker มันมีสติกเกอร์อยู่ใช่ไหมอ่ะเอาไปอีกตัวหนึ่ง ปุ๊บขยาย นี่ขยายตัวสติกเกอร์ โอ้เดี๋ยว ปุ๊บกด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 อ้าวหาย สมมุติถ้าผิดพลาดอะไรก็กด undo ได้นะครับอ่ะ add sticker ใหม่ อ่ะ add ปุ๊บโผล่ขึ้นมา นี่เห็นไหมมันก็สามารถขยายรูปได้ แล้วก็เลือกที่จะวางไว้ตรงไหนนะครับ แล้วก็ปล่อยปุ๊บกด done เรียบร้อย done อีกทีหนึ่งเสร็จแล้ว นี่ สมมุติว่าถ้าคุณไม่พอใจอยากได้รูปเดิมกลับมานะครับ กด edit แล้วก็กด revert original เห็นไหมมันจะกลับมาเป็นรูปเดิมแล้ว แค่นี้ง่ายๆ ไปลองทำดูกันนะครับ